มาพับถุงกระดาษใช้เองแบบง่ายๆกันค่ะ ใช้เพียงกระดาษแผ่นเดียวนะคะ ก็สามารถจะทำถุงกระดาษใช้เองได้แล้วค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ AutoAtom TV ค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมาชวนพับถุงกระดาษนะคะ ใช้เองนะคะ แบบง่ายๆกันนะคะ มาดูอุปกรณ์ของเรานะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษนะคะ เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีตุ๊ตู่นะ แล้วก็มีกาว แล้วก็มีเชือกนะคะ มีแค่นี้นะ ก็สามารถทำได้แล้วนะคะ นี่นะคะ กระดาษเราใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ นี่ มาดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ วางกระดาษเป็นแนวยาวนะคะ แล้วก็พับเข้ามานะคะ ประมาณสักครึ่งเซนนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พับด้านล่างนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ อันนี้ใช้ประมาณพับขึ้นไปประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทากาวนะคะ นี่นะคะ กาวทากาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พับกระดาษอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาให้ชิดกับขอบกระดาษอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็กรีดกระดาษอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นรอยเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ พับกระดาษฝั่งที่เราทากาวนะคะ พับไปเลย พับทับไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราพับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพับ ฝั่งนี้นะคะ ไปอีกทบหนึ่งนะ นี่นะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กรีดนะคะ ให้เป็นเส้นนะคะ นี่เลย นี่นะคะ เราก็จะได้เนี่ย เราคลี่ออกมานะคะ เราก็จะได้กระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดันตรงกลางนะคะ เข้าไปนะ แล้วก็พับ ลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กรีดให้มันเป็นรอยนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราดันกระดาษไปแบบนี้นะคะ เพื่อจะไปทำแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้มันเท่ากันนะ เราทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปกรีดฝั่งบนนะคะ นี่ค่ะ นี่ แบบนี้นะ แล้วก็พับ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดูนะ นี่ ทำเหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่ทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ดันไปเลย แล้วก็กรีดข้างบนนะคะ ให้มันเป็นรอยนะคะ นี่นะคะ นี่ด้านที่เราทำไว้ก่อนนะคะ และอีกด้านหนึ่งนี่ค่ะ มันก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้มาในลักษณะนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีสองฝั่งนะคะ นี่ค่ะ โอเค ด้านบนของเรานะคะ ก็จะเป็นเอาฝั่งที่มีรอยพับนะคะ ขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะคะ นี่ ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะทำฐานด้านล่างนะคะ วิธีก็คือพับกระดาษขึ้นมานะคะ แบบนี้นะ สักประมาณ อ่า หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลย โอเค นี่นะคะ คลี่ออกมานะคะ แล้วพับสองฝั่งนะคะ เข้ามานะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เราจะทำฐานของถุงกระดาษของเราแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ มันก็จะมีรอยอยู่แล้วนะคะ เราก็พับให้มันเป็นตามรอยเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทากาวนะคะ นี่ค่ะ ทากาวที่ตรงนี้เลยก้นมันนะคะ จึ๊กๆ สองอันนี้ ทาไปเลย แล้วก็พับเข้าไปด้านในนะคะ นี่ค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ โอเค อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ ทากาวแล้วก็พับเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ได้มาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปเป็นร่างเป็นถุงกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ถุงกระดาษแล้ว สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะมาทำเชือกนะคะ หิ้วนะ อันนี้นะคะ กาวมันติดไม่ดี เดี๋ยวคุณแม่ติดกาวใหม่อีกรอบนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเย็บเอาตุ๊ดตู่นะคะ มาเย็บให้มันเป็นรูนะคะ ด้านบนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปเย็บตุ๊ดตู่กันก่อน เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาตุ๊ดตู่เย็บนะคะ ให้เป็นรูแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะเอาเชือกที่เรามีนะคะ มาทำเป็นหูนะคะ นี่นะคะ เชือกของเรา นี่นะคะ ใครมีเชือกแบบไหนก็สามารถจะเอามาทำได้นะคะ ดูให้มันแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็จะผูกปมก่อนนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ทำเป็นหูนะ นี่เลย ผูกปมเสร็จ เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปด้านในนะคะ นี่หมุนๆหน่อยนะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่ โอเค แล้วก็ใส่อีกฝั่งหนึ่งนี่นะคะ แล้วก็ผูกเป็นปมนะคะ ให้มันแน่นนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถุงกระดาษของเรานะคะ ถุงกระดาษที่เราทำเองเลยนะคะ สามารถที่จะเอาไปใส่เป็นของขวัญนนะคะ นี่ แต่ถุงกระดาษที่คุณแม่ทำนะคะ เป็นถุงกระดาษขนาดเล็กนะคะ ถ้าอยากได้ขนาดที่มันใหญ่กว่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้กระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มันใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะได้ถุงใหญ่นะคะ เมื่อเราสามารถที่จะทำถุงกระดาษใช้เองได้ เราก็สามารถที่จะทำให้มันเข้ากับของที่เราจะใส่ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ทำเป็นสีต่างๆก็ดูน่ารัก เอาไปใส่ของขวัญนะคะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ใส่ของนะคะ เอาไปฝากคนอื่นนะ ไปฝากญาติพี่น้องนะคะ เพื่อนร่วมงานก็สามารถทำได้นะคะ หรือจะเอาไปใส่ขนมนะคะ ให้ลูกๆนะคะ เอาไปเป็นของขวัญวันคริสต์มาสก็ทำได้นะคะโอเคค่ะ นั้นวันนี้คุณแม่ออนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง AutoAtom tv ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ